เขมรชอบใจ หลังบัวขาว เจอนาทีระทึกขวัญตอนโดดร่ม สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมมีข่าวและความคิดเห็นชาวกัมพูชา เมื่อบัวขาวนะครับได้ร่วมเข้าฝึกการกระโดดร่มกับกำลังพลร้อยสอไทย และทบสหรัฐ ที่สนามโดดร่มบ้านท่าเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งช่วงหนึ่งของการฝึกนะครับ กลับมีเหตุการณ์ระทึกนาทีชีวิตนะครับ เมื่อขณะที่บัวขาวนะครับโดดร่มกลางอากาศอยู่นั้น กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ เนื่องจากลมแรงทำให้บัวขาวบังคับสายร่ม และเปลี่ยนทิศทางไม่ได้ ทำให้สายร่มพันกลางอากาศ จนบัวขาวต้องรวบรวมสติแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตามคำแนะนำของครูฝึกและสามารถลงมาสู่พื้นได้ แต่พอลงมาถึงพื้นนะครับ บัวขาวก็ถูกร่มลากออกไปกับพื้น เนื่องจากลมแรงไม่สามารถปลดตัวล็อกได้ จนครูฝึกนะครับต้องตะโกนบอกให้บัวขาวปลดตะขอร่มนะครับ จนบัวขาวสามารถปลดได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ หลังจากเรื่องราวนี้นะครับ สื่อกัมพูชาก็ได้เอาข่าวนี้มาเผยแพร่นะครับ ซึ่งเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ชาวกัมพูชาเคลมว่าบัวขาวเป็นคนเขมรนะครับ เรียกได้ว่าตามติดชีวิตบัวขาวจริงๆเลยนะครับ เราฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชาต่อเรื่องนี้กันเลยครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรบ้าง ดูถูกบรรพบุรุษเขมรชีวิตจะเป็นแบบนี้ ซึ่งชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ผู้คนที่ลืมต้นกำเนิดของตัวเอง ไม่ช้าก็เร็วกรรมจะตามทัน ต่อไปครับ คำเตือนครั้งแรกของบรรพบุรุษ ต่อไปเลยครับ บอกแล้วอย่าดูถูกคนเขมร ชีวิตจะเป็นเช่นนั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ไปต่อยมวยดีกว่านะบัวขาว ดีกว่ามาโดดร่ม ซึ่งชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่า บรรพบุรุษเขมรกำลังลงโทษเขา ต่อไปครับ ดูคอมเมนต์ชาวกัมพูชาหลายคนสิ น่าตื้นตันใจจริงๆ ต่อไปครับ นี่แหละบอกแล้วว่าอย่าลืมกำพืช โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ซึ่งชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชาเป็นประเทศศักดิ์สิทธิ์ คุณไม่ควรดูถูก ต่อไปครับ บรรพบุรุษเขมรโกรธอยากให้บัวขาวมาขอโทษ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่า ทักษะการชกมวยและการโดดร่มของคุณ เราอยากหัวเราะ ต่อไปครับ กางร่มไม่เป็นแต่อยากทำทุกสิ่ง ซึ่งท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ต่อยเป็นแต่มวย แต่กลับอยากโดดร่ม ต่อไปครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ดูหน้าเขาสิ กลัวจะตายไป ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า อย่าเล่นกับเขมร เพราะอาจเกิดอันตรายได้ ซึ่งท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าลืมชาติกำเนิดตัวเอง ดูถูกเขมร ต่อไปครับ นี่คือผลการดูถูกเขมร ไม่เป็นไร ครั้งนี้ครั้งแรก ครั้งที่สองมันจะมีอีก ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าบาปนี้เป็นเพียงคำเตือนของบรรพบุรุษเท่านั้น ต่อไปครับ เวรกรรมจะตามทันเขา ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า แม้แต่พ่อแม่ของบัวขาวยังโกรธบัวขาวเพราะบัวขาวบอกว่าไม่มีเลือดเขมร สุรินทร์ยึดถือประเพณีเขมรเป็นอย่างดี แต่กลับบอกไม่มีเลือดเขมรซะงั้น ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นอีกว่าปู่ของเขากำลังลงโทษลูกหลานที่ลืมกำพืช ต่อไปครับ ไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้า บรรพบุรุษเขมรศักดิ์สิทธิ์อย่าดูถูก ความคิดเห็นต่อไปครับโอ้ยคนเขมรแย่จังบัวขาวบอกว่าเขาเป็นชาวกุย แล้วยังคิดว่าเขาเป็นเขมรอีกหรอ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า คนเขมรคอมเมนต์แต่พอดี ไม่ว่าใครก็ไม่สมควรสาปแช่งให้ถึงชีวิตหรอกนะเข้าหาธรรมะบ้าง ต่อไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนหากดูถูกชาวเขมรชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ในความคิดของผมนักข่าวไม่ควรเผยแพร่เรื่องราวส่วนตัวนี้ของเขาเราควรเผยแพร่บุคคลที่มีชื่อเสียงของเราให้โลกได้รับรู้มากกว่า ซึ่งท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าเลือดของบรรพบุรุษเขมรกำลังสอนบางอย่างให้เขา ต่อไปครับ นี่คือคำสาปแช่งของกัมพูชาคราวหน้าอย่าดูถูกเขมรอีกล่ะ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ให้มันได้อย่างนี้ บัวขาวเคยบอกว่ากัมพูชาติดหนี้เขาอยู่ ซึ่งชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าร่างกายเขามีเลือดเขมร และการดูหมิ่นเขมรจะถูกสาปแช่ง ต่อไปครับ นี่คือผลที่ได้ดูถูกศิลปะการต่อสู้ของเขมร กัมพูชาเป็นชาติที่ยอดเยี่ยม ไม่มีใครดูถูกได้ ความคิดเห็นต่อไปครับเราควรหยุดเรียกเขาว่าเป็นราชาแห่งมวยไทยได้แล้ว ต่อไปครับการดูหมิ่นบรรพบุรุษเขมรจะทำให้เขาไม่มีความสุข ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ดูถูกชาติตัวเองเป็นไงล่ะบัวขาว และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เขาเป็นแค่ยอดมวยไทยสัญชาติกุยเท่านั้น ครับนี่เป็นความคิดเห็นชาวกัมพูชาต่อเรื่องราวในครั้งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าชาวกัมพูชายังเชื่อและคิดว่าบัวขาวเนี่ยเป็นชาวกัมพูชานะครับ ถึงแม้ว่าบัวขาวออกมาสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ